สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง Babyjingko นะคะ วันนี้จิงกลับมาพร้อมกับคลิป unboxing and review แกะกล่องรีวิวอีกแล้ว ซึ่ง gadget ชิ้นใหม่ที่เราจะมารีวิววันนี้จิงยังไม่เคยรีวิวมาก่อน แล้วคือไปดูรีวิวต่างประเทศมาแล้วก็แบบว้าวมากใช่ไหมล่าสุดจิงก็เลยแบบว่าอัดคลิปแกะกล่องแล้วก็มีการ test ไปแล้วแล้วค่อยมาอัดตรงเนี้ย คือมันดีมากเลยทุกคน จริงๆ เดี๋ยวนี้เทรนด์การใช้โปรเจคเตอร์ตามแบบบ้านหรือว่าคาเฟ่อะไรอย่างงี้ก็เป็นที่นิยมมากๆ บางทีไปร้านอาหารก็เห็นเขาแบบเปิดจอใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมเพราะการใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าใช้ present งานแบบสวัสดีค่ะอาจารย์อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเออใช้แค่ดูหนังอย่างเดียว เราสามารถทำได้หลายอย่างมาก เช่น เปิดแบบว่าสร้าง mood ในห้องนอนในบ้าน ใช้ร้องคาราโอเกะ ใช้แบบว่าออกกำลังกาย ใช้ซ้อมเต้น หรือว่าใครจะเปิดเพื่อแบบเล่นเกมอะไรอย่างงี้ก็ได้ ซึ่งจริงบอกเลยว่ารีวิวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ได้ดี เพราะว่าจริงอะใช้แล้วชอบมาก ซึ่งโปรเจคเตอร์ที่จริงจะมารีวิววันนี้เนี่ยก็คือน้องตัวนี้นะคะชดา นี่คือน้อง Xgimi Halo Plus นะคะ น่ารักเนาะ แบรนด์ XGIMI เนี่ยเขาเป็นแบรนด์โปรเจคเตอร์อัจฉริยะชั้นนำนะคะ และอันนี้จริงจดไว้เพราะว่าเขาได้รับรางวัลนวัตกรรมการออกแบบระดับนานาชาติทั้งหมด สามสิบแปด รางวัล ไม่พอนะคะ เขาได้รางวัลการออกแบบอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีก สี่ รางวัลแล้วด้วย แล้วก็เขาก็มีผู้ใช้กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านทั่วโลกนะคะ นี่ ก็แน่นอนว่าจริงได้มีการถ่าย part unbox ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
และนี่คือน้อง Xgimi Halo Plus นะคะ น้องเขาตัวเล็กน่ารักมาก และน้องก็น้ำหนักกำลังพอดีนะคะ พกพาสะดวก มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาเลย และเขาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ประสิทธิภาพสูงนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญสามารถใช้งานได้นานกว่า สิบ ปีเลย คุ้มเกินราคาที่จ่ายแน่นอน และก็มีประสิทธิภาพเหนือกว่าโปรเจคเตอร์แบบพกพาตัวอื่นๆ ด้านหลังเขาก็จะมีช่องเสียบต่างๆนะคะ แล้วก็มีปุ่มเปิดส่วนด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มสัมผัสของ Volume Play Pause ข้างใต้เนี่ยก็มีขาตั้งไว้เผื่อเราจะงัดน้องขึ้นนะคะ อันนี้ดีมาก ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ เขาก็มีทั้งสายต่อ มีรีโมทหน้าตามินิมอลสวยๆแบบนี้ อีกกล่องนึงก็มีอะแดปเตอร์ที่ต่อกับสายเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีเอกสารคู่มือต่างๆ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของน้อง Halo Plus กันนะคะ สิ่งที่จริงชอบมากก็คือน้อง Xgimi Halo Plus เนี่ยเขามีเทคโนโลยีการปรับหน้าจออัจฉริยะที่ล้ำมากนะคะ ต่อให้เราวางแบบว่าสมมติว่าหน้าจอที่เราแบบจะฉายคือตรงๆนี้ แต่ว่าเราวางเฉียงเนี้ยเขาก็ปรับหน้าจอให้อัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าเราจะวางมุมไหนเขาจะแก้ไขจอภาพที่ฉายให้อัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้ดีมากจริงๆนี่จริงได้มีการทดลองเปิดหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าจริงเองก็อยากรู้ว่าเออเขาเป็นยังไงใช่ไหม อย่าง trailer หนังที่เปิดมาเนี่ย คือเสียงดีมากทุกคน แล้วก็ภาพแบบชัด feeling เหมือนดูที่โรงหนังจริงๆอะ
It is over, Eleven. You have freed me.
และจากที่ทุกคนได้ยินเสียงเนี่ยคือเสียงเขาชัดมากใช่ไหม เพราะว่าตัวน้อง Halo Plus เนี่ยคือเขามีลำโพงของ Harman Kardon อยู่ สอง ตัวนะคะ เป็นขนาด ห้า เนี่ยแหละ มีอยู่ สอง ตัวเลยทุกคน แล้วคือเสียงก็เลยจะแบบชัด ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องใช้ลำโพงใดๆ ไม่มีเสียงแตกแม้แต่นิดเดียว เวลาดู เอ็ม วี อย่างเงี้ยมันก็ฟินมากเลยทุกคน ถ้าเราเปิดดูอะไรแบบว่าร้องสดงี้ก็ให้ feeling เหมือนที่ไปคอนเลย หรือถ้าใครจะเปิดดู vlog ท่องเที่ยวจริงก็ได้เหมือนกันนะคะ
떠나지 마 Just stay 지금 이 시간을 멈춘 채 넌 뭔데 자꾸 생각나 자존심 상해 애 같아
และสิ่งที่จริงชอบที่สุดนะคะก็คือน้องเขาขยายหน้าจอได้ถึง สองร้อย นิ้ว ตอนที่จริงลองอ่ะจริงช็อกมาก เพราะว่าปกติเราก็จะดูแบบขนาดพอดีพอดีสำหรับตัวเราใช่ปะแล้วจริงก็ลองขยายมาแบบไกลๆอ่ะเฮ้ยคือมันใหญ่แล้วมันชัดมากทุกคน
ทุกคนอันนี้มันคือมันใหญ่มาก มันใหญ่มาก นี่คือจริงอยากจะแบบว่าเออทำเป็นนอนดูให้เห็นอย่างนี้ใช่ป่ะแต่คืออันนี้มันใหญ่ใหญ่เกินเบอร์มากเฮ้ยคือมันเจ๋งมากอ่ะ อันนี้จริงเปิดแบบ โฟร์ เค นะคะ ภาพแบบชัดมากทุกคนจริงชอบมากเลยมันใหญ่แล้วมันชัด
คือสามารถมีโรงหนังส่วนตัวที่บ้านได้เลย แล้วเราสามารถใช้รีโมทที่เขาให้มาเนี่ยเข้าแอปต่างๆได้นะคะ เขามีทั้ง Android ที วี สิบจุดศูนย์ แล้วก็ Google Play แถมรองรับ ห้าสิบสอง ภาษาทั่วโลก อันนี้จริงก็มีการ test ให้ดูแล้ว
Hi, I want to listen to N C T Dream song on YouTube.
Playing N C T Dream on YouTube.
N C T Dream 노래 들려주세요.
알겠습니다. 유튜브에서 엔시티 드림을 재생합니다.
พรุ่งนี้ที่ปารีสอากาศเป็นอย่างไร
สำหรับพรุ่งนี้นะ ในปารีสจะมีฝนโปรยปราย อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ องศาและต่ำสุด สิบห้า องศา
จริงๆ ถ้าใครชอบเล่นเกมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมคอนโซลหรือว่าเป็นการ cast เกมผ่านมือถือเนี่ย ก็สามารถทำผ่านตัว Halo Plus ได้นะคะ น้องตัวนี้เขาจะมีโหมด gaming เป็น gaming mode ที่แบบจะทำให้ภาพเรา delay น้อยลง อันนี้คือดีมาก เราสามารถตั้งในตัว setting ของเราได้เลย หรือว่าถ้าใครชอบดูกีฬาอยากดูบอลอะไรเงี้ย เขาก็มีเทคโนโลยีแก้ไขเฟรม เอ็ม อี เอ็ม ซี นะคะ อันนี้จะทำให้ภาพเรามีความละมุนขึ้น แล้วก็ดูแบบเพลินๆไปเลย จะแตกต่างจากการดูผ่านหน้าจอทีวี ความเห็นส่วนตัวจริงจากการที่ลองใช้ตัวน้อง Xgimi Halo Plus เนี่ย อันนี้เหมือนเราซื้อทีวีมาทุกคน เพราะว่าอย่างทีวีบ้านจริงเนี่ยก็จะมีแบบตัว Android ที วี มี Google Play อะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่ปะแล้วพอจริงเปิดตัวนี้มาแล้วคือเขามีแบบหน้าตาเหมือนทีวีที่บ้านเลยอะจริงก็เลยคิดว่าเฮ้ย จริงๆ เราอาจจะไม่ต้องการทีวีก็ได้เราอาจจะต้องการแค่ตัวเนี้ย นี่คือจริงกำลังคิดแบบจริงจังว่าจริงจะแบกไปเกาหลีด้วยอะเพราะว่าชอบมากทุกคน แล้วภาพมันดีมาก ภาพชัดมาก เสียงดีมาก จริงเคยซื้อโปรเจคเตอร์ที่แบบราคาประหยัดกว่านี้ใช่ไหม แล้วคือเวลาเขาเปิดทำงานอะเสียงก็คือ อย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็คือเงียบมาก แล้วก็เสียงลำโพงเขาแบบไม่แตกเลย เสียงดีมากจริง อย่างจริงเนี้ยก็คือสามารถเอาใช้ดูหนัง ใช้ดูซีรีส์ หรือว่าแบบว่าใช้ร้องคาราโอเกะขำๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ เปิดแบบว่าในห้องนอนสร้างเป็น mood ให้ดูเกาหลีอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน คือเรียกว่าเจ็บแต่จบแล้วก็ ทำทุกอย่างครบเลยในเครื่องเนี้ย ในส่วนของราคาเนี่ยน้อง Halo Plus จะอยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆนะคะ แต่อันนี้คือเจ็บและจบจริงๆ เป็นโปรเจคเตอร์ที่เหมาะแก่การลงทุน คือมันคุ้มมาก มันจึ้งมาก แล้วน้องอยู่กับเราได้ สิบ ปีอะเอาจริงๆ น้องอยู่จนแบบรอเปิด present วันงานแต่งเราเลยก็ได้ ฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาโปรเจคเตอร์ที่เหมาะแก่การลงทุนเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นตัว Xgimi Halo Plus เลยจริงๆ เขามีรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะคะ สามารถช็อปได้ที่ช็อปของเขาทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เลย ยังไงก็ลองดูกันนะคะ แนะนำ โอเค และนี่ก็เป็นรีวิวน้อง Xgimi Halo Plus ของจริงนะคะ ก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย